สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ SSO News มิติใหม่ของการนำเสนอข้อมูลข่าวสารของสำนักงานประกันสังคมเพื่อผู้ประกันตนเพื่อให้คุณได้เข้าถึงสิทธิประโยชน์สูงที่สุดและมาติดตามข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นรอบโลกรอบวันไปพร้อมกันนะคะ ในช่วงนี้สภาพอากาศที่บ้านเราค่ะโดยเฉพาะภาคเหนือและก็อีสานนั้นค่อนข้างที่จะหนาวเนื่องจากอุณหภูมินั้นลดลงนะคะประกอบกับมีมรสุมต่างๆที่แผ่เข้ามาปกคลุมอย่างต่อเนื่องทำให้หลายพื้นที่ประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยหนาวค่ะด้วยความห่วงใยต่อสุขภาพของผู้ประกันตนรวมไปถึงประชาชนทุกท่านดังนั้นสำนักงานประกันสังคมจึงได้จัดโครงการสวัสดิการประกันสังคมเพื่อผู้ประกันตนต้านภัยหนาวที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นางประนินมุตตาหารัตน์เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมเป็นประธานในพิธีมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับผู้ประกันตนในเขตอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่โดยโครงการสวัสดิการประกันสังคมเพื่อผู้ประกันตนต้านภัยหนาวของสำนักงานประกันสังคมซึ่งจัดให้มีขึ้นอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการมอบความอบอุ่นให้แก่ผู้ประกันตนที่ประสบภัยหนาวค่ะนำความห่วงใยที่สำนักงานประกันสังคมมีต่อผู้ประกันตนไปสู่ตำบลและหมู่บ้านซึ่งก็พิจารณาว่ากิจกรรมนี้จะเป็นการช่วยให้พี่น้องผู้ประกันตนที่อยู่ในส่วนของภูมิภาคได้มีโอกาสรับบริการจากสำนักงานประกันสังคมได้อย่างทั่วถึงมากขึ้น สำหรับด้านการประกันสังคมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดตั้งสาขาฝางขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นายจ้างลูกจ้างผู้ประกันตนและประชาชนซึ่งรับผิดชอบในพื้นที่อำเภอฝางอำเภอแม่อายและอำเภอชัยปราการ มีสถานประกอบการที่ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานประกันสังคมจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม แห่งลูกจ้างและผู้ประกันตน หนึ่งหมื่นหกร้อยสามสิบสอง คน แบ่งออกเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม จำนวน ห้าร้อยสิบห้า คนผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ห้าร้อยสิบห้า คนและผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จำนวน สามพันสองร้อยสี่สิบห้า คนค่ะ โครงการสวัสดิการประกันสังคมเพื่อผู้ประกันตนต้านภัยหนาวจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องและจัดขึ้นที่อำเภอฝางในครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วอำเภอฝางถือว่าเป็นหนึ่งใน ยี่สิบห้า อำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะมีพื้นที่ แปดร้อยแปดสิบแปดจุดหนึ่งหก ตารางกิโลเมตรแบ่งการปกครองเป็น แปด ตำบล หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หมู่บ้านมีประชากรทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด คนซึ่งถือว่ามีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับสองของจังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะก็เป็นน้องรองรองอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาอากาศของบ้านเรามีอุณหภูมิลดลงค่ะส่งผลทำให้หลายพื้นที่ต้องประสบภัยหนาวโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือที่หนาวเย็นมากกว่าภาคอื่นๆอุปกรณ์ในการป้องกันความเย็นจึงมีความจำเป็นมากและมีผู้ประกันตนที่ประสบภัยหนาวมารับผ้าห่มครั้งนี้จำนวน แปดร้อย คน โดยการนำผ้าห่มกันหนาวมามอบให้แก่ผู้ประกันตนเพื่อบรรเทาภัยหนาวนี้จะช่วยสร้างความอบอุ่นให้กับผู้ที่ได้รับและเป็นการแบ่งเบาภาระได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ นับว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆของสำนักงานประกันสังคมนะคะที่ส่งต่อธารน้ำใจให้กับผู้ประกันตนและประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะที่อำเภอฝางที่ตอนนี้กำลังประสบภัยหนาวก็ขอให้ทุกคนนั้นรักษาสุขภาพอย่างอบอุ่นด้วยนะคะส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะส่งต่อธารน้ำใจก็สามารถช่วยเหลือกันได้ค่ะเราคนไทยไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะคะ คุณผู้ชมคะนอกเหนือจากนี้เรายังมีข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยจากสำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศค่ะ และทั้งหมดคือข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นใน SSO News นะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามได้ตลอดเวลาค่ะ รวมไปถึงสามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามเรื่องของข้อสงสัยต่างๆนะคะ กับสายด่วนประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ นอกเหนือจากนี้ก็สามารถที่จะไปศึกษารายละเอียดด้วยตัวเองได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส sso ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ วันนี้ดิฉันสุพิญญารูปคำดีพร้อมทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ